งแม่น้ำโขงไกลไหม
ไกลค่ะ
ไกลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ตัวเองเดินมาจากบ้านตรงไหน
บ้านหลังที่สามค่ะ ลงไปนี่หลังที่สามค่ะ
อ่า ลงไปที่หลังที่สาม
ใช่ค่ะ
น้ำขึ้นเมื่อไหร่คะ
น้ำขึ้นเมื่อวานนี้
เมื่อวานตอนตี 3
ตอนตี 3ค่ะ
น้ำเข้า
อ๋อนี่ที่อำเภอท่าบ่อเนาะ
ใช่ค่ะที่อำเภอท่าบ่อ
คุ้มวัดแก้วพิจิตร
คุณวัดแก้วพิจิตรค่ะ
อ่า น้ำขึ้นตอนตี 3
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ในรอบ ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ตั้งแต่ปี51
ใช่ค่ะตอนปี 51
ตั้งแต่แล้วตรงในบ้านเราเก็บของทันไหม
เก็บทันค่ะ
อืม
เป็นบางส่วนนะคะ เก็บทันเป็นบางส่วน ตัวไหนที่มันสำคัญ อย่างเช่น พวกรถอะไรก็เคลื่อนย้ายขึ้นมาก่อน
อ๋อขึ้นมาก่อนแล้วช่วงเขามีแจ้งเตือนมากี่วันแล้วคะ
ใช่ค่ะ ถามว่าแจ้งเตือนไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีการแจ้งเตือนเพราะว่าไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงนี่
อ้าว อ้าวเหรอ
ใช่
เออ
จุดบริการประชาชนก็ยังไม่มีครับตอนนี้
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่
มีแต่หน่วยงานนอกมาช่วย
อ่าปกติแต่ว่าจริงๆคือที่ตรงริมโขงตรงนี้มันไม่ค่อยท่วม หรือไง
มันท่วมอยู่ครับก็ถ้ามันตกหนักมันก็จะท่วมประจำอยู่
ค่ะ ใช่
อ๋อ
แล้ว
ท่วมเส้นนี้เฉพาะเส้นนี้
แต่มันก็ไม่หนักขนาดนี้
เส้นนี้นะคะ
อ๋อเส้นนี้คือจุดที่มีน้ำท่วมขังเวลาฝนตกหนัก
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
แต่มันก็จะระบายลงแม่น้ำโขงแต่ทีเนี้ยแม่ไอ้ครั้งเนี้ยมันคือน้ำจากแม่น้ำโขง
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าน้ำฝนด้วย
ทั้งฝนแล้วก็น้ำฝนครับ
ค่ะ เมื่อ
ยิ่ง
อืม
วานนี้มี
มีฝนตกแล้วก็จะยิ่งตกหนัก
ใช่
มันจะยิ่งท่วมสูงขึ้นครับ
อืม อ๋อ เออเออก็แสดงว่านี่คือผลกระทบจากแม่น้ำโขงที่เกิดขึ้นในรอบ16 ปี
16 ปี
ใช่ค่ะ
แต่ตอนปี51มันน้ำโขงด้วยไหมคะน้ำโขงสูงด้วยอ๋อซึ่งก็เหมือนที่เชียงรายเหมือนที่เชียงรายที่เขาจะน้ำมันจะสูงที่เชียงรายตอนปี51เหมือนกัน
น้ำโขงครับ ตอนนั้นยังไม่มีพนัง
ใช่
ก็จะสูงที่นี่เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อค่ะอืมอืม
เพราะว่าปี 51ไม่มีผนังก็จะหนักหน่อยแต่ว่าปีนี้มีผนัง
ปีนั้นไม่มีพนัง
อ๋อ
กั้น ขนาดมีผนังกั้นนะคะ ยังขนาดนี้นะคะ
อ๋อปี51ไม่มีพนังก็จะโดนง่ายอยู่แล้วก็น้ำก็จะขึ้นแต่พอปีนี้มีพลังพนัง
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ยังหนัก
น้ำ ก็ยังหนัก
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีพนังนี่น่าจะสูงขึ้นขนาดกว่านี้ครับ
ใช่ <chuckles>
อ๋อซึ่งเรา อ่าน้ำโขงตรงข้างหน้านี่ก็คือมันล้นตลิ่งใช่ไหม
ล้นตลิ่งครับ
อืม
ล้นตลิ่งเข้ามาตอนนี้
ล้นฝั่งศูนย์โครงการสูบน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือตอนนี้ผมตั้งศูนย์ที่นี่นะครับ ก็คือจะมี เครื่องอุปโภคบริโภค และเดี๋ยวจะตั้งโรงครัวทำอาหารแจกจ่ายทั้งอำเภอท่าบ่อ
ค่ะ อำเภอท่าบ่อ
ครับ เบื้องต้นเนี่ยน้ำตอนนี้
อืม
ขึ้นอยู่ประมาณ 13 เซนครับ
13 เซน
ยังขึ้นนะครับตอนนี้
ดังขึ้นอืม
ครับผมแล้วก็ ประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นบริเวณกว้างครับซึ่งตอนนี้จะใช้ตรงนี้เป็น
อืม
center หลักครับพี่
เขตตำบลเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้คือเขตเทศบาลเมืองท่าบ่อครับแล้วก็จะมีต่างตำบล
ค่ะ
ตอนนี้มีความเดือดร้อนสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งแม่น้ำโขง
ค่ะ อืม
แล้วของเราจะมีฝั่งแม่น้ำมงอีก
ฝั่งแม่น้ำมูล
แม่น้ำมงเนี่ยคือ
แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำมงครับซึ่งมีเขื่อนกั้น
มงใช่ไหม
อยู่ตรงนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วตอนนี้น้ำเขื่อนนะครับ ซึ่งเป็นน้ำมาจากภูเขาจากโซนอุดรอะไรเงี้ยเขาก็จะไหลมาลงเขื่อนห้วยมูง
ห้วยมูล
ตอนนี้น้ำก็ล้นขึ้นมาทั้งสองฝั่ง
อืม
แต่ฝั่งความช่วยเหลือครับ ฝั่งทางด้าน ห้วยโมงเนี่ยตอนนี้น้อยครับก็คือยังไม่มีใครทราบ
อืม อ๋อ ห้วยโมงใช่ไหม
ครับเบื้องต้นเมื่อเช้ามีกู้ภัยจากนครนายกจากบ้านนานครนายกมาผมก็เลยให้เอาถุงยังชีพไปแจก
อ๋อ
เป็นการชั่วคราวเบื้องต้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะตั้งโรงทานที่นี่ครับแล้วก็
ค่ะ
ผลิตของแจกแล้วก็จะมีพี่ๆทีมงานอาจารย์ จะมาช่วยทำ
ค่ะของเรานี่จากหน่วยงานไหนคะ
ตั้งศูนย์ที่นี่ครับของผมเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อครับ
อ๋อสทท่าบ่อเออเดี๋ยวขอเบอร์ไว้ด้วยหน่อยนะ
ได้ครับ
คะค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วคือในเขตเทศบาลนี่คือมันท่วมกี่จุดคะ
จะมีจุดนี้ก็คือหมู่9แล้วก็จะมีหมู่5ครับ
อืม
แล้วก็ด้านหลังเขื่อนครับ
อืม หมู่เก้าหมู่ห้าหลังเขื่อนห้วยหมูดอนเขียวนะ
หลังเขื่อนห้วยโมง ดอนเขียว ครับผม
กินซึ่งจริงๆคือพื้นที่ที่ท่วมเนี่ยก็มันจะเป็น นอกจากริมโขงก็บอกว่าเออแม่น้ำมงที่จากเขื่อนห้วยมูน้ำมันจะสูงระดับไหนแถวนั้นคะ
แม่น้ำโมงครับ แม่น้ำโมงนี่ก็คือบางหมู่บ้านก็คือ รถสัญจรไม่ได้ก็คือชาวบ้านต้องได้ใช้เรือเข้า
อืม
ครับผมสะพานก็ น้ำท่วมเป็นบางส่วนก็เข้าไม่ได้ครับเช่นบ้านสามขาอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เข้าไปบ้านอุ่มเย็นบ้านดอนหมีครับ
อืมอืม แต่ว่าตอนนี้แนวโน้มเนี่ยสถานการณ์น้ำโขงตรงที่เทศบาลท่าบ่อตรงเนี้ยมันสูงกี่เมตรคะ
น้ำโขง ตอนนี้ เบื้องต้นนะครับเมื่อเช้าเนี่ยที่ดูก็น่าจะสูสีกับท่วมปี51ครับ
อืมอืม
ก็คือ17 เมตรกว่า
17 เมตรกว่า
ใช่ครับเพราะว่าระดับน้ำโขงของอำเภอท่าบ่อจะสูงกว่า
ที่หนองคายที่ในเมืองใช่ไหม
หนองคายครับ ครับผม ครับซึ่งตอนนี้น้ำที่ท่วมอยู่เนี่ยก็จะเป็นน้ำที่ล้นจากแม่น้ำโขงดันท่อเข้ามาด้วยแล้วเป็นน้ำที่ใช้จากอำเภอท่าบ่อ
ซึ่ง
ภายในตลาดเขตเทศบาลเขตอะไรเงี้ยครับก็จะระบายออกมานี้
อืม
พอ ระบายลงแม่น้ำโขงไม่ได้ก็จะดันขึ้นครับแล้วคราวนี้ตอนนี้ก็ใช้เครื่องสูบอยู่ก็สูบ
อืม
ได้ช่วงหนึ่งก็ แต่มวลน้ำมันเยอะกว่าครับมันก็ต้องนั่นจากเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาประมาณ10 กว่าเซนครับที่นี่ครับ
10 กว่าเซนนะ
ครับ
โอเคแป๊บนึง
เนี่ยผม
แจ็คเดี๋ยวบอกแสบเอากล้องกับไมค์แสบแสบ เอากล้องกับไมค์มา อ่าได้เดี๋ยวเอากล้องช่องสามแป๊บนึงนะคะ อ๋อแล้วนี่คือแนวน้ำลึกสุดแค่ตรงไหนอะคะ
ตรงหน้าบ้านหนูเลยค่ะ
ตรงหน้าบ้านของตัวเองเลยใช่ไหม
นะครับตรงเรือน่ะเหรอครับประมาณ
อ๋อ
หน้าอกอะพี่
หน้าอก นี่คาดการณ์แนวโน้มมันน้ำมันน่าจะท่วมขังหลายวันนะเพราะว่าน้ำโขงมันสูงอ่ะ
ก็หลายวันครับเพราะว่า
อืม
บึงกาฬก็ปล่อยน้ำออกมาพี่บึงกาฬเขื่อนทางบึงกาฬนะครับเขาปล่อยน้ำออกมาพอน้ำโขงจากนี้ลงไปก็ดัน
ดันขึ้นอีกน้ำเหนือก็ยังมี
ครับ
ค่ะ
อืมแล้วเราเตรียมการอะไรกันยังไงไหมคะเนี่ย
ก็อพยพของสิ่งของค่ะ
อพยพครับตอนนี้สิ่งของขึ้นข้างบนหมดแล้ว
ตอบแทนตอบแทน
ขึ้นข้างบนค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวรอกล้องใหญ่แป๊บนึง ปี51ก็16 ปีเนาะ
16 ปี
ยืนตรงนี้หน่อยสิ
ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัย
<laughs> ผู้ประสบภัยที่แท้ทรู
เราคือผู้ประสบภัย
ที่บอกไม่ทันตั้งตัวเพราะมันไม่ได้ท่วมมานานแล้วใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มันไม่คิดว่าไอ้ตรงน้ำโขงมันจะล้น
ใช่ค่ะ
แต่ปีนี้น้ำเหนือมันเยอะนะเยอะมากเลยนะเพราะว่า
เยอะครับ
เยอะมาก
พี่มาจากเชียงรายแล้วน้ำมันตั้งแต่เดือนที่แล้วที่มันท่วมอยู่
ค่ะ
แล้วในลาวก็ท่วมเยอะดังนั้นคือถ้าเรา น้ำมันสูงเนี่ยเราระบายออกไม่ทันเราอาจจะอยู่กับน้ำนานหลายวันเลย
ปี10 ปีแล้วแฟนผมก็บอกว่ามันอยู่นานจริง
อยู่นานเป็นอาทิตย์เลย
เป็นอาทิตย์นะครับ
แล้วตอน
ใช่ค่ะ
ผม
51ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้พี่ว่าหลายอาทิตย์
<chuckles>
อย่าให้นานกว่านั้นพี่ทำงานไม่ได้ครับทำมาหากินไม่ได้เลย
ใช่ค่ะมันกระทบหลายอย่าง <chuckles>
กระทบหลายอย่างพี่แล้ว เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้การช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรบ้าง
อย่างเงี้ยที่บ้านเอ่ย
อีกอย่างเราไม่มีเรือที่จะออกมาเหมือนเราเมื่อถ้าเราไปทำงานอย่างนี้เราไม่มีเรือเหมือนลูกจะไปโรงเรียนก็ไม่มีเรือ
เข้าออกนี่คือต้องขอนะ
ค่ะมันต้องได้หยุดทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อต้องหยุด
เพราะว่าทางเทศบาลเขาไม่ได้มี
ไม่มี
บริการของในเรื่องของตรงนี้ค่ะเพราะว่า
อ๋อ
มัน
ขนส่งคน
จะไปอยู่ศูนย์อพยพก็ไม่สะดวก
ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles>
แต่บ้านเรามีชั้นสอง
ค่ะ
อืม
มันสูงอยู่ค่ะ บ้านเราสูง
แต่บ้านผมต่ำครับเรียบร้อยไปครับ แบบนี้แหละครับ
อืม อืม อืม
ไฟตัด
ไฟตัดแล้วใช่ไหม
เขาตัดครับตัดไฟต้องตัดไฟครับ
ตัดค่ะ <chuckles> ไฟเราก็ตัด
เดี๋ยวมาต้องมาเดี๋ยวได้ไม่ต้องตากแดดนาน ใช่
<chuckles> ก็อยู่กับคนอยู่กับแดด
อยู่กับฝนอยู่กับแดดนะ
ครับ
อืม
ข้าว
มีตรงนี้ก็มีหลายซอยแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนี้จะลึกที่สุด
ลึกที่สุดในของเทศบาลท่าบ่อแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
โอเค
คู่หรือเดี่ยวครับ
เอายืนพูดเลย
คู่เลยนะ
เออเล็กไปยืนยังไงมัน
ไม่ต้องเอาหลบพี่ไม่ต้องยกถังหลบ
อ่ะ
ครับ
พี่ขยับก็ดีกว่า
ไม่เป็นไร
ครับ
น่าจะง่ายกว่า
ขยับมาโอเคค่ะ
แป๊บนึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
พี่มองนักข่าวนะคุยนักข่าวนะแป๊บนะพี่แอม
ครับผม
อืมอืม
คิวครับ
ค่ะตรงที่บ้านเราน้ำเริ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ช่วงประมาณตี 3เมื่อวานนี้ครับช่วงประมาณตี 3
ค่ะตี 3เมื่อคืน
ใช่ครับเมื่อวาน
เมื่อวานค่ะ
อ๋อของวันที่14ใช่ไหมคะ
ค่ะ 13
13
อ๋ออ๋อคืน13
คืน 13ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็น้ำมันขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ขึ้นเรื่อยๆครับของผมนี่ก็คือเริ่มจาก6 โมงมาเริ่มช่วงตรง ห้องครัวก่อน แล้วช่วงสายๆมามันเริ่มขึ้นมาที่ห้องนอน ชั้นที่หนึ่งแล้วก็มาช่วงบ่ายโมงแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ
โอ้ อืม ก็คือตอนนี้ตอนบ่ายนี้ก็คือขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ครับระดับน้ำยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงครับ
อืม ค่ะนี่เราเนี่ยอยู่ตรงปากซอยเราก็ ยังลำบาก
ยังลำบากครับไม่รู้ว่าพวกต้นซอยกลางซอยเขาจะเป็นยังไง
ค่ะนี่กัน
ลำบากหนักค่ะ
ครับผม
อ่า
<chuckles> กลางซอยลำบากหนักค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ระดับน้ำสูงค่ะ
อืม
เราไม่มีเรือที่จะสัญจรออกมา ก็อยู่กันลำบากหน่อย ก็รอที่ถ้ารอข้าวออกเข้าให้ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแจกแค่นั้นค่ะ
ก็มีแต่เฉพาะหน่วยงานของภายนอก
อืม
ภายนอกค่ะที่เข้ามาแจก
อืม
ส่วนมาก
ของเรา
นะครับจะเป็นภายนอก ของทางแล้วก็ยังมีบ้างครับแต่ว่าน้อย
อืมอืม
การจุดบริการอะไรก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือจากจุดบริการของเทศบาลครับ
ใช่ค่ะจุดประชาสัมพันธ์
อืมอืม
จุดประชาสัมพันธ์ที่ว่าจะแจ้งเตือนว่ามวลน้ำมันจะมาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันไม่มีจุดแจ้งเตือนเลยพอน้ำมาปุ๊บคือประชาชนแบบต้อง
แจ้งเตือนเราด้วยค่ะ
รับมือกันเองไม่มีคนเข้ามาช่วยไม่มีการแจ้งเตือนบอกล่วงหน้า
อืมเอาที่นี่ไม่ได้แจ้งเตือน
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
นี่คือการสังเกตการกันเอง
เรารอฟังข่าว
สังเกตการกันเองเพราะว่าก่อนที่น้ำมันจะขึ้น ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำนะครับเป็นท่อน้ำมันจะผุดขึ้นมาจากท่อก่อน พอมันผุดขึ้นมาจากท่อปุ๊บพอมันเต็มแล้วมันก็ล้นจากตลิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็บวกกับ
อืม
2-3 วันก่อนฝนมันตกหนักด้วย
อืม
ตกหนักแล้วไม่หยุดน้ำมันก็เลยรวมกันมามันก็มาท่วม
อืม
จากที่มันท่วมอยู่แล้วมันก็ท่วมมากขึ้นนะครับ
อืมอือหือ อันนี้ก็ตอนนี้เราอยากรู้ข้อมูลแม่น้ำโขงเนาะว่าข้อมูลน้ำใช่ไหมว่ามันจะท่วมกี่วันท่วมแค่ไหน
ใช่ครับ
ใช่
การแจ้งเตือน การกระจายข่าวสารให้กับประชาชนในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยต่อ เกิดภาวะน้ำท่วมแบบนี้ครับ
อืม
บางทีมันไม่มีการแจ้งเตือนเลยคือเก็บของขนของอะไรไม่ทัน ครับตอนนี้ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้อย่างที่ทราบไหมว่าแม่น้ำโขงน้ำมันเยอะเราอยากได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับการประเมินการคาดการณ์ว่าเราต้องอยู่กับน้ำอีกกี่วันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเพราะนี่เราไม่ก็ คาดเดาไม่ถูก
ถ้าเดาไม่ถูก
คาดเดาไม่ถูกครับ
ดูแต่ ข่าวในเฟซในออนไลน์อย่างนี้ค่ะว่าระดับน้ำมันเท่านี้นะแต่ว่าการประเมินของเราที่เราสัมผัสอยู่จริงก็คือน้ำมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
นี่เราห่วงไหมเพราะว่าที่อย่างน้ำในจากเหนือเชียงรายแล้วในลาวเนี่ยยังเยอะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ยังเป็นห่วงครับ
เป็นห่วง
เพราะว่าตอนนี้ การใช้ชีวิตมันลำบากครับผมพูดจริงๆคือตอนนี้ ค้าขายทำมาหากินไม่ได้เลยครับต้องหยุดทุกอย่างครับ
หยุดทุกอย่าง <chuckles>
อืมโอเคค่ะได้เนาะก็ถ้าต้องการถ้าต้องอยู่กับน้ำนานเราอาจจะต้องมีเรือเข้าออก
ต้องมีเรือสัญจรครับผมต้องการเรือสัญจรให้
ใช่
คนที่อยู่ภายในครับไม่สามารถลุยน้ำออกมาได้ เข้าออกได้ง่ายขึ้นสะดวกครับอยากได้ความสะดวกสบายมากกว่า
อืม
แล้วก็เรื่องอาหารนี่นะพี่
อืม
ใช่
คือไม่ทั่วถึงครับ
<chuckles> มันไม่ทั่วถึง
บางบ้านก็ได้บางบ้านก็ไม่ได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางบ้านก็มีคนเฒ่าคนแก่อย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะเหมือน
ผู้ป่วยติดเตียงก็ยังมี
ใช่ค่ะ ในซอยข้างในนะคะก็มีบ้านที่ประสบภัยเหมือนกันก็ เรือที่เข้าไปช่วยนะคะที่เข้าไปแจกข้าวอย่างนี้ค่ะก็เข้าไปไม่ถึงค่ะเขาก็บอกเขาก็ประกาศนะคะว่า ให้ออกมารับข้าวแต่คนอยู่ข้างในน่ะเขาไม่ได้ยินค่ะ
อืมอืมอืม
<chuckles>
อืมอืมอืมโอเคเนาะก็ต้องถ้าจะต้องอยู่ยิ่งถ้าต้องอยู่หลายวันการจัดการในการที่จะช่วยเหลือกันเนี่ยต้องให้ทั่วถึง
ช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
สู้ๆนะแล้วนี่เดินลุยน้ำพาลูกไปไหน
ใช่ค่ะ
ครับ
จะพาลูกไปซื้อมาม่าซื้ออะไรเข้าไปเก็บไว้ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ว่าถุงยังชีพยังไม่มี
ค่ะเพิ่งได้วันนี้ค่ะ
เพิ่งได้วันนี้ครับเพิ่งมีหน่วย
อ๋อมีถุงยังชีพ
ค่ะ
งานเข้าไปช่วยเหลือ
อ่าโอเคจ้าจ้าสู้ๆ
ก็ไปอย่างนี้ครับน้องเขาก็ขึ้นไปอย่างนี้ฮะ
อ๋อน้องอ๋อ
น้องก็ไป
ลอยน้ำไปเหรอลูก อ่ะฮะ อ๋อลอยอ่างไปไปซื้ออะไรมากินเนี่ย ที่บ้านอยู่กี่คนลูก
อยู่สี่คนครับ
ฮะ
สี่คน
มีใครบ้างครับ
มีพ่อมีแม่มีน้อง แล้วก็มีผมครับ
อ๋อ อ๋อมีน้องมีน้องกี่บ้านเนี่ยลูก
ครับผม
แล้วน้ำระดับน้ำในบ้านแค่ไหนลูก
ก็สูงอยู่
สูงอยู่อ่าฮะ
แต่ยังไม่ถึงที่นอน
ยังไม่ถึงที่นอนอ่าฮะ
เหลืออยู่
ประสบการณ์น้ำท่วมครั้งแรกเนี่ยเด็กน้อยฮะ
ครับผมครั้งแรกเลยครับ
ใช่ไหมลูก ครั้งแรกเลย
ครับผม
ไม่เคยเจอน้ำท่วม อืมแล้วมีอะไรเข้าไปในที่บ้านเยอะเนี่ยน้องอายุเท่าไหร่
ผม16
แล้วน้องแล้วมีน้องเล็กไหม
น้องคนเดียว
อ๋อน้องคนเดียวอ๋อ
ครับ
โอเคอันนั้นแล้วพอกันเหรอลูก
พออยู่ครับ
อ่าฮะแล้วไฟมีใช้ปะ
เขาตัดแล้วครับ
ตัดไฟแล้ว
ครับ
นี่โรงเรียนหนูก็พรุ่งนี้ก็หยุดดิหรือไง
ครับผม หยุดครับ
อยู่โรงเรียนอะไรครับผม
อยู่ครับ
โรงเรียนท่าบ่อ
ครับผม
อืม ต้องให้ต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกไหม
อยากได้ไฟ ใช่ครับก็อยากได้ไฟ
อืมใช้น้ำมันท่วมมันไฟมันอาจจะแล้วมีเทียนอะไรไหมลูกกลางคืน
ไม่มีครับยังไม่ได้ซื้อเลย
อ๋อ ยังไม่ได้ซื้อเหรอ
ครับผม
อ๋อแต่บ้านหนูอยู่ชั้นสองก็อยู่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าน้ำเพิ่มอีกก็ไม่รู้ครับว่า
อ๋อถ้ายังไงนะลูก
ถ้าน้ำเพิ่มอีกก็ไม่รู้ว่าน่าจะได้ออกมาแล้วครับ ถ้าน้ำเพิ่มอีก
อ๋อต้องอพยพ
ใช่
แต่ตอนนี้เรานอนอยู่ชั้นสองใช่ไหม
ครับ
อืมเนาะถ้าน้ำมันขึ้น หรือว่าถ้ามันอยู่หลายวันอ่ะมันก็จะลำบากเนาะ
ใช่ครับ น้ำก็น้ำสกปรกด้วย
อืมอ๋อนี่มีขยะแล้วน้ำมันขังเนาะ
ใช่ครับ
แล้วหนูจะลอย ถังกันไปอย่างเงี้ยลูก อ่ะไปดีๆไป
ครับผม
ขอบคุณครับลูก สู้ๆถึงแค่อกอะเด็ก ใช่ไหม ลุยน้ำกันดีๆเด็กน้อย แล้วน้ำในบ้านมันมีใช้มาลูก น้ำสะอาดมีไหม เออหนูต้องล้างตัวด้วยนะ คุ้มวัดแก้วพิจิตรนะคะตรงนี้ เรามาสำรวจนะคะ น้ำท่วมค่ะที่ อำเภอท่าบ่อตรงนี้เป็นเขตเทศบาล ตำบลท่าบ่อนะคะวัด คุ้มวัดแก้วพิจิตรซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยเวลาฝนตกลงมาจะเป็นจุดที่มีน้ำท่วมของเทศบาลท่าบ่อเพราะว่า จุดที่ต่ำนะคะท่วมขังซึ่ง เวลามีฝนตกหนักน้ำท่วมขังก็จะระบายลงแม่น้ำโขงได้แต่ปีนี้แม่น้ำโขงสูงนะคะแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในก็คือเหมือนกับปกติแล้วเนี่ยถ้าท่วมว่าเพราะฝนไม่ใช่เพราะน้ำโขงแต่ปีนี้การน้ำท่วมที่อำเภอท่าบ่อหนองคายนั้นก็เพราะว่าน้ำโขงสูงนะคะซึ่งก็เป็นน้ำท่วมในรอบ16ปีของที่นี่นะคะพอปี51น้ำโขงสูงเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็น้ำก็ท่วมนะคะเมื่อกี้ชาวบ้านบอกว่าในปี51ยัง ไม่มีพนังกั้นน้ำก็จะท่วมแต่ปีนี้ขณะมีพนังกั้นน้ำแล้วน้ำก็ท่วมสูงแสดงว่าครั้งนี้ก็คือน้ำก็สูงกว่าปี51แน่นอนสำหรับแม่น้ำโขงนะคะดังนั้นผลกระทบตอนนี้ในเขตจังหวัดหนองคายก็น้ำที่ท่วมตั้งแต่อำเภอศรีเชียงใหม่มาที่อำเภอท่าบ่อเข้าไปที่อำเภอเมืองหนองคายและน้ำตอนนี้ไปถึงที่อำเภอโพนพิสัยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่โพนพิสัยซึ่งน้ำเริ่มขึ้นแล้วก็เริ่มมีการอพยพประชาชนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเส้นทางของแม่น้ำโขงนะคะที่ออกจากหนองคายก็ต้องไปบึงกาฬนะคะแล้วก็นู่นนะคะจนไปถึงที่อุบลราชธานีจะต้องเตรียมรับมือเพราะมวลน้ำของแม่น้ำโขงนั้นยังมีน้ำเหนือนะคะจากจังหวัดเชียงรายจากสปป.ลาวนะคะที่ลงมาตามเส้นทางดังนั้นก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็การคาดการณ์ที่แม่นยำเพื่อที่ให้ประชาชนจะได้เตรียมตัวในการที่ต้องอยู่กับน้ำถ้าหากว่าน้ำท่วมขังหลายวันนะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องการนอกจากเรื่องของการช่วยเหลือการฟื้นฟูแล้วเรื่องของข้อมูลนะคะที่จะใช้ประกอบ การตัดสินใจหรือการวางแผนชีวิตได้นะคะเพราะอย่างในซอยนี้ค่ะน้ำไม่ลึกก็จริงนะคะแค่เอวเดินลุยน้ำได้แต่ถ้าต้องเดินกันมาทุกวันเนี่ยต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะ ปลอดภัยนะคะเรื่องของการเดินเข้าเดินออกไปหาน้ำหาอาหารนี่เขาก็จะเอา กะละมังนะคะที่ออกมารับอาหารเหรอคะคุณลุง นะเอากะละมังมารับอาหารเหรอคะ
เปล่าครับ เอามาใส่น้ำแข็งจะออกไปซื้อน้ำแข็งมาแช่อาหารสด
อ๋อที่บ้านขายของเหรอ
ไม่ได้ขายครับ
แต่ตู้เย็นมันพัง
ไม่เขาตัดไฟไฟยกหม้อไฟ
อ๋อไฟยกหม้อไฟก็หาน้ำแข็งมาทำอาหารเองอ๋อก็มีการตัดไฟนะชาวบ้านยังอยู่ชั้น2อยู่ในบ้านได้แต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องของการตัดไฟเรื่องการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ถือว่าเขายังอยู่ในบ้านน่ะ การเข้าออกแล้วก็ดูแนวโน้มเนี่ยถ้าปี 51 น้ำแบบท่วมไม่เยอะยังอยู่กันเป็นอาทิตย์กว่าจะน้ำจะลดแต่ดูแนวโน้มน้ำเหนือขนาดนี้นะคะน่าจะ ต้องติดอยู่ในน้ำยาวนานดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทางผู้ประสบภัยหรือชาวบ้านต้องการมากที่สุดก็คือการประเมินการคาดการณ์สถานการณ์เพราะที่นี่ก็บอกว่าไม่ได้คิดว่าจะท่วมไม่ได้มีการเตรียมการไม่ได้อะไรชาวบ้านก็ เหมือนกับตัดสินใจกันเองเพราะเห็นน้ำมันขุ่นแล้วก็น้ำโขงเยอะแล้วก็ดูจากข่าวว่าน้ำมันจะท่วมก็เลยยกของขึ้นสูงแล้วก็ อยู่ในสภาพที่เห็นนะคะมา1วันแล้วแล้วก็คาดว่าแนวโน้มสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอท่าบ่อนะคะต่อเนื่องไปนะคะที่อำเภอเมืองหนองคายนะคะ แล้วก็ หลายจังหวัดริมน้ำโขงก็ต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณริมแม่น้ำโขงต่อไปนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่สวัสดีค่ะ